สวัสดีครับออฟจาก JW Tech นะครับ วันนี้ออฟจะมานำเสนอสินค้าที่ทาง JW Tech จัดจำหน่ายนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ PATLITE CWK Series โมเดล CWK 2S 24 CD ครับ คุณสมบัติไฟ LED ทำงานสว่างเป็นพิเศษ ทนทานต่อน้ำและน้ำมัน ออกแบบที่กระทัดรัด และทนทานต่อสิ่งแวดล้อม มีความสามารถในการกันเศษโลหะและน้ำมันที่กระเด็นใส่ ไฟ LED Daylight Color แรงดันไฟฟ้า 24 โวลต์ DC
แถบไฟ เกรดอุตสาหกรรม ขนาด 200 มิลลิเมตร มีสายด้านข้าง ทนน้ำมันยาว 3 เมตร ออกแบบด้วยตัวเครื่องอะลูมิเนียม และเลนส์กระจกนิรภัย ทนน้ำและน้ำมัน ด้วยระดับ IP66G และ IP67G
อุณหภูมิสี 6,500 เคลวิน ความสว่าง 600 ลักซ์ที่ระยะ 1 เมตร Power Cable AWG 24/2 Lead หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเว็บไซต์ อีเมล LINE แอด เบอร์โทร 027337702 ครบถูกเร็วดีที่นี่ที่เดียว JW Tech ครับ